สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีวันหวยออกนะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ถ้าท่านไหนที่เสี่ยงโชคนะคะ ก็ขอให้โชคดีเฮงเฮงเฮงนะคะเพื่อนๆค่ะหยิบตัวไหนนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ ขอให้รวยรวยรวยนะคะ เป็นเศรษฐีเนาะวันนี้ขออวยพรค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสาวมุกดาหารมาชวนเพื่อนๆกิน ผลไม้ค่ะเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ได้บลูเบอรี่มานะคะเพื่อนๆบลูเบอรี่นะคะสดนะคะทุกคนบลูเบอรี่สดนะคะอันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่นะคะเดี๋ยวเรามากินบลูเบอรี่สดกันดีกว่าค่ะ แวะเข้ามาพูดคุยด้วยค่ะเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสบายดีนะคะ ทางนี้ก็สบายดีค่ะเพื่อนๆค่ะมาทานบลูเบอรี่กับสาวมุกดาหารน่ากินไหมคะนี่บลูเบอรี่ค่ะเพื่อนๆอันนี้เขาแพ็คมาแล้วนะคะ ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะไม่ได้ไปเก็บเนาะสตรอเบอรี่ก็ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกันค่ะแต่อันนี้เป็นลูกเล็กนะคะ ไม่รู้ว่าจากสวนไหนเนาะแต่ก็จากออสเตรเลียค่ะ เป็นผลไม้จากออสเตรเลียมาค่ะเพื่อนๆหวานจังเลย อันนี้ก็ปลูกที่ออสเตรเลียเหมือนกันนะคะเพื่อนๆมีกีวีนะคะ ที่มาจากนิวซีแลนด์เนาะ หวานมากเลย อร่อย หวานอมเปรี้ยวค่ะ เป็นแบบสดนะคะทุกคน มันจะมีเป็นแบบแช่แข็งนะคะ ที่เอาไว้ใส่กับไอศครีมกับสมูทตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เป็นแบบสด น่าไปเก็บเนาะ อร่อย เปรี้ยวจี๊ดๆค่ะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน กล่อง 125 กรัม ก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ กล่องนี้ น่าจะประมาณ5 ดอลลาร์ค่ะเพื่อนๆ แฟนซื้อมาไม่รู้ อร่อยอร่อยมาก จี๊ดจี๊ด บางลูกจี๊ดจี๊ดบางลูก หวาน ไม่เคยไปเก็บสักทีนะคะบลูเบอรี่ เห็นแต่เพื่อนๆ แชร์แบ่งปันมาจากฝั่งยุโรปเยอะเนอะทุกคนอยากไปกันเลย บางลูกหวานหวานแบบหวานเจี๊ยบบางลูกแบบเปรี้ยวๆจี๊ดจี๊ด ถ้าลูกนี้ค่ะหวานหวาน แต่ถ้าลูกแบบออกเล็กๆอ่ะมันจะแบบจี๊ดๆนะคะเปรี้ยวๆจี๊ดๆเนาะ อร่อย ไม่ค่อยกินบลูเบอรี่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันจะมีแบบว่าเป็น แช่แข็ง เรียบร้อยแล้วมาด้วยนะคะที่ตู้เย็นเนาะ แต่เราสดจะอร่อยกว่า ให้ดูเนื้อข้างในค่ะ เนื้อแบบอย่างนี้นะคะคล้ายๆองุ่นนะทุกคน บลูเบอรี่ หวานฉ่ำ หวานฉ่ำค่ะ แต่ถ้าลูกเล็กๆจะเปรี้ยวจี๊ดๆค่ะ กินแต่ลูกใหญ่ อร่อย ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามรับชมสาวมุกดาหารชีวิตในออสเตรเลียสำหรับคลิปนี้ ก็ขอฝากไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่มากินบลูเบอรี่ด้วยกันนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ